The Force is with you.
เฮ้ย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  ไม่เคยติด wireless อาจารย์โยดาซะด้วยดิ อาจารย์เฮ้ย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 ตีมืออาจารย์นะ I'm ready to train บูลลี่อ่ะบูลลี่ไงเราอ่ะ ขอภาษาอังกฤษเข้าด่วน และนี่คืออาจารย์โยดาสมจริงที่สุด ลูกเล่นเยอะที่สุดเท่าที่เคยได้มา เย้ ได้มาแล้วสมใจแล้วนะครับ หลังจากที่ตามหามานานมากกับอาจารย์โยดาต้องบอกเลยนะครับว่าไซส์ใหญ่ที่สุดสำหรับผมเลยนะที่ผมเคยได้มา แล้วก็สมจริงที่สุดมีลูกเล่นเยอะที่สุดด้วยเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์โยดานะครับเรียกว่าตัวหรือว่าต้องเรียกคนนะ คนนี้เรียกคนดีกว่านะ อาจารย์โยดาคนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอาจารย์โยดาที่มาจากแบรนด์ Spin Master ทำมาเนี่ยในปี สองพันสิบห้า ตอนนี้นะครับในตลาดเนี่ยหาโคตรยากมากๆ ปัจจุบันนี้ราคาใน eBay นะครับราคาอยู่ประมาณสักหมื่นกลางๆขึ้นไป ประมาณนี้แล้วแล้วอยู่ที่จังหวะด้วยนะว่าจะได้มาหรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีพอมีคนปล่อยมาเนี่ยมันต้องไปแบบไปแย่งแย่ง bid กับเขามาเนาะเพราะฉะนั้นนะครับมันเลยทำให้มีคนตามหาอยู่พอสมควร ปัจจุบันนี้ก็หายากมากแล้วนะครับไม่อยากจะคิดเลยว่าคือถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า นะคือถ้าใครเก็บไว้ได้เยอะๆเนี่ยแหมป่านนี้คงมาทำกำไรได้เยอะนะ อืมจะได้จะได้จะได้นะฮะตอนนั้นเรายังไม่เริ่มเก็บนะฮะตอนนี้เราได้มาหนึ่งตัวอ่ะก็มารีวิวให้ดูรีวิวให้ดูก่อนแล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกก่อนมาดูเรื่องของไซส์อาจารย์หน่อยนะฮะความสูงของอาจารย์เนี่ยตามข้างกล่องเลยนะ ตามข้างกล่องกล่องอยู่นี่กล่องใหญ่ด้วยเพื่อนๆนี่ดูนี่ นี่กล่องโคตรใหญ่เป็นไงอาจารย์ยังสูงทั้งหมด สิบหก นิ้วคือข้างในนี่มีคู่มือคู่มืออย่างนี้อีกอันหนึ่งนะครับแต่ว่านี่ดูแค่ใบนี้ก็จบแล้วสูงอยู่ สิบหก นิ้วโดยประมาณก็เกือบเกือบเท่าของจริงเลยนะคือของจริงเนี่ยจะสูงประมาณมากกว่านี้อีกประมาณสักหนึ่งเท่าตัว วัสดุของอาจารย์โยดามือไม้ตัวเนี่ยก็จะเป็น soft vinyl นะครับหรือว่าบางส่วนนี้ก็น่าจะเป็นซิลิโคนด้วยนะเนี่ยสวยมากนะครับวัสดุเหมือนจริงมากๆ เสื้อผ้านะครับก็เป๊ะเลยก็ตามหนังตามซีรีส์เลยนะครับตัวอาจารย์นะครับบางส่วนนี้ก็จะมีแข็งๆบ้างเพราะว่าด้านล่างนี้เขาต้องติดเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสามารถพูดคุยได้สามารถมีเซ็นเซอร์จับมือเวลาเรา force เขาเวลาเราเล่นกับเขาเนี่ยเขาจะสามารถสื่อสารกับเราได้นะครับอาจารย์โยดามีโหมดในการเล่นอยู่ทั้งหมดสามโหมดด้วยกันโหมดที่หนึ่งนี่แหละครับอันนี้มาตามคู่มือเลยนะโหมดที่หนึ่งก็คือ Wisdom ถ้าโหมด Wisdom อาจารย์ต้องใช้อันนี้ก็คือเป็นไม้เท้าของอาจารย์เขาจะมีตัวที่นี่เอาไว้ใส่ตรงมือนะก็ถอด lightsaber เนี่ยออกมาแล้วก็เอาไม้เท้าอาจารย์เนี่ยใส่มือเขาแบบนี้อ่าอาจารย์ก็จะเวลากระบวนการในการสื่อสารเวลาอาจารย์เล่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกคำพูดหนึ่ง wording หนึ่งอ่าอันนี้โหมดที่หนึ่งนะฮะ Wisdom นะก็จะคือต้องใช้อันนี้ใช้ไม้เท้าของอาจารย์เขาส่วนโหมดที่สองก็คือ Warrior Warrior คือแบบต่อสู้เลยต่อสู้ก็คือเนี่ยแหละฮะอาวุธที่ใช้ก็คือเนี่ยเป็นดาบ lightsaber อันนี้ก็คือผมชอบอันนี้มากเลยนะเพราะว่าเวลาเล่นนะอาจารย์ดาบ lightsaber นี่แสงมันวูบวาบวูบวาบวูบวาบเดี๋ยวเล่นให้ดูสักครู่หนึ่งแล้วก็โหมดสุดท้าย The Force The Force นี่ก็คือเป็นโหมดที่ใช้มือเปล่าในการต่อสู้ในการที่เขาจะมาเล่นกับเรานะครับทั้งสามโหมดนี้เพื่อนๆครับโคตรมันโคตรเอา พูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เชื่อว่าน่าจะอยากดูเลยใช่ไหมว่าอาจารย์เล่นอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ไปลุยเลยก่อนไหมลุยไหมอาจารย์เอาไหมเอาไหมนี่อีกแล้วอะอันดับแรกก่อนนะ อาจารย์หนักมาก น้ำหนักอาจารย์น่าจะอยู่ประมาณสักสามโล ผมว่าน่าจะมีสามโลได้นะอาจารย์นะ แล้วข้างล่างนี่เขาก็จะมีนี่เว้ย มันก็จะมีแบบเหมือนกับล้อเหมือนอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะหมุนได้นะครับ ข้างล่างนี่จะฐานแน่นๆเลยนะครับ ใส่ฐานข้างหลัง นี่เขาจะใส่ฐานข้างหลัง เปิดเสื้ออาจารย์ออกมาแล้วก็จะมีเนี่ยครับ เป็นตีนตุ๊กแกแหวกออกมา อันนี้ผมใส่ฐานไปแล้ว พอใส่ฐานปุ๊บ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเปิดสวิตช์อาจารย์เลยนะ เราจะเล่นเอาโหมดไหนก่อนดีอะเอาโหมดแรกก่อนดีกว่า เอางี้ เดี๋ยวผมเอา lightsaber ออกก่อน เอาเอา Force ก่อนไหมเอามือเปล่าก่อนนะ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมถอด lightsaber ออกก่อนนะครับ ก็คือถอดก็คือเนี่ยฮะ ดึงออกเลย เนี่ยมันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดึงออก เดี๋ยวเอาไม้เท้าอาจารย์วางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อาจารย์ อาจารย์ Force กับผมกันนะ มา นี่นะครับ โอ้รอบๆตัวอาจารย์นี่โคตรได้ อาจารย์โคตรได้เลยเนี่ย มาครับ เล่นก่อนมาเลย เปิดสวิตช์นะอาจารย์นะหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh, young Padawan. Miss you I did.
พอเราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Force โหมด Force ก็คือแบบมือเปล่าเลย ในนี้นะคุ้มอ้าวเอาอาจารย์เบาก่อนยังไม่เริ่มเลย ตกใจตกใจอาจารย์ตกใจแล้ว นี่เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์จะพูดได้ด้วยอะ
ใช่
พูดได้ด้วยเฮ้ยเอา wireless มาติดให้อาจารย์หน่อยเวลาอาจารย์สื่อสารพูดกับพวกเราเนี่ยเราจะได้ยินอาจารย์เขาพูด อาจารย์เร็วๆมึงไม่ติด wireless ให้อาจารย์เลยเร็วๆเร็วอาจารย์ใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์เขาลมเสียแล้วอะเอออาจารย์ติด wireless อาจารย์นิดนึงนะโอ้ไม่เคยไม่เคยติด wireless อาจารย์โยดาซะด้วยดิใครเคยติด wireless อาจารย์โยดาพิมพ์บอกหน่อยนะฮะเอออาจารย์ อาจารย์มองหน้าผมเลยอาจารย์ผมขอติด wireless นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนะอาจารย์นะเออจะแต่เดียวนะอาจารย์นะแป๊บเดียวเดียวโอเคอ่ะติด wireless แล้วอาจารย์ครับ <laughs> ชอบชอบมาดีเราเนี่ยนี่ถ้าอยู่บ้านกันสองคนกลัวนะอาจารย์ผมกลัวนะในคู่มือเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมี wording ในการที่เราจะ talk หรือว่าพูดกับเขาแล้วก็คือมันจะสามารถสื่อสารได้เนี่ยคือสามารถพูดกับเขาเนี่ยได้หลายประโยคแล้วเขาก็สามารถตอบโต้กับเราได้ด้วย อันนี้มันจะเป็น wording ตัวอย่าง เพราะว่าคือตามข้อมูลเนี่ยคือเขาสามารถพูดกับเราแล้วก็เล่นกับเราได้เนี่ยคือตอบโต้กันเนี่ยประมาณกี่ประโยคนะ
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าประโยคที่ที่เขามีแบบว่า record ไว้นะอ่า
ประโยคประโยคคือไอ้ที่เราเห็นใน manual แต่ว่าเขาจะตอบกับเรามาแบบไม่ได้ซ้ำกันตลอดเวลา
อ๋อโอเค มันก็มี random มาอยู่นะ I want to be a Jedi
A Jedi,
เฮ้ย
yes.
เอาแล้วเอาแล้ว
The Force is with you, but you are not a Jedi yet.
แค่นี้เหรอ I want to be a Jedi
A Jedi, yes. Remember, the Jedi strength flows from the Force.
เฮ้ยมือ
Extend your hand, you must,
มีไฟ ด้วยมีไฟด้วย
and push with the Force.
เออ Tell me more
Reach out. Extend your hand, you must, and push with the Force.
นี่คือสำเนียงกูได้เหรอเมื่อกี้ <laughs> อาจารย์อาจารย์ต้องคุยสำเนียงอย่างนี้เหรออ๋อเอ้ยเอาเรื่อง
Again, push with your hand, you must, but also with your mind.
อ่า
Reach out.
คุณเอาคุณเอา May I ask you a question?
Reach out. Extend your hand, you must.
And push with the Force.
อ๋ออันนี้เขาบอกให้ลองใช้พลังพี่
อ๋อเหรอให้ลองใช้พลัง
ได้พี่
เพื่อนๆ พี่ๆครับ อาจารย์โยดาเนี่ยสามารถให้เราใช้พลังกับอาจารย์ได้ วิธีการก็คือถ้าเมื่อกี้มันมี word เมื่อกี้มาใช่ป่ะ
ใช่พี่
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเหมือนกับดันดันดัน force เขาเรียก force เงี้ยนะ
ใช่พี่
ดันไปแล้วอาจารย์เนี่ยจะถอยหลัง แล้วอาจารย์ก็จะแบบเล่นกับเรา เฮ้ยเนี่ยที่มันมีเซ็นเซอร์ตรงนี้
ใช่ ใช่
ลองดูนะ มาตาเล่นกับผมนะ Teach me to use the force <laughs> อย่านิ่งสิ เสียฟอร์มเลยเนี่ยเอายัง
Meditate.
ไม่ไปอ่ะ
ต่อต่ออีกประโยคเลยพี่
อ๋อโอเค Teach me to use the force อาจารย์ Do you sense the dark side?
Hmm? A question do you have?
Tell me more.
More, yes.
แล้วยังไงอ่ะ อาจารย์แล้วยังไงเนี่ย
A Jedi must have the deepest commitment, the most serious mind.
เอ้า กูว่านะ เรื่องใหญ่สุดเลยนะ accent กูไม่ได้ นี่เรื่องใหญ่สุดเลย คือตอนนี้นะ ผมอยากเห็นไอ้ดาบ lightsaber มาก ลองดูนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาดาบ อันนี้ step ที่หนึ่ง
The Force is with you,
ยัง force อยู่อาจารย์
young Padawan.
step ที่หนึ่งตอนนี้นะ เราเรียบร้อยแล้วก็คือมือเปล่านะครับ step หนึ่งนะ step สองก็คือเป็นอันนี้ เป็นไม้เท้านะ ลองเอาไม้เท้าใส่มืออาจารย์ดูไม้เท้านี่ต้องใส่แบบต้องต้องอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้เนาะอ่าเอามือมาไปมือมาอ่ะแล้วก็ปักเข้าไปอย่างนี้ปักนี่
Ah, thank you, Padawan.
เฮ้ยขอบคุณเราด้วยอ่ะเฮ้ยนี่ดูท่าดิดูท่าดูท่าดูท่าเอาเรื่องเอาเรื่องอาจารย์ อันนี้คือเราก็ใช้ wording เดิมลองดูนะ I want to
Much to learn you still have.
อาจารย์รำคาญแล้ว
ชอบกระซิบมาสิเราอะเหมือนว่านะไอตัวที่เสียบไปเนี่ย พอเราพูดไปอะถ้าอาวุธเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งอะเขาก็จะไปทำอีกอย่างหนึ่ง
May the Force be with you.
อ๋อเย่เนี่ยผมก็จะพยายามดันอาจารย์เนี่ยอาจารย์ยังไม่ไปเนี่ยผมอยากเล่นอันนี้มากเลยอะแต่เมื่อกี้เห็นนะมีไฟที่มือด้วยนะ แล้วก็นี่อีกอันนี้ I'm ready to train Master Yoda ไม่ได้ว่ะ
พี่พร้อมแต่อาจารย์ไม่พร้อมหรอก
อาจารย์ไม่พร้อม ไม่พร้อมจริงๆ ลอง Dark Saber ลองดู ลองดีว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบว่า
Ready your mind. The Force you must learn.
อ่าผมขอเปลี่ยนอาจารย์แป๊บนึง ผมขอเปลี่ยนนี้นิดนึง lightsaber หน่อยดิ ไม่ใช่ Dark Saber นี่อ่ะ นี่ใส่มืออาจารย์แล้ว
Lightsaber, I will teach you.
เอ้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คืออันเนี้ยจากที่ผมเห็นรีวิวนะ เวลาเปิดแบบ YouTube YouTube อะไรเงี้ยโอ้โหถ้ามีดาบอันนี้นะ ได้เลย แล้วเวลาดาบนะ เวลาเขาฟันฟุบฟับฟุบฟับมันจะมีเสียงแบบเสียงดาบอะเสียงดาบ lightsaber อะเสียงวุ้ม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 สนุกมาก ลองดูมา I want to be a Jedi.
Hmm. Meditate upon the Force. I must.
Tell me more.
More.
ต้องกระแดะสิเออ เฮ้ย ดาบมาแล้วมาแล้ว
Always in motion, a master is.
เฮ้ย แล้วยังไง เฮ้ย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  You you sense the dark side?
The dark side.
เฮ้ย เฮ้ยกำลังประเมินอยู่ประเมินคู่แข่งอยู่ว่ะ
Destroy this.
เอ้ยเอ้ ย
We must.
หุยเกือบเฮ้ย นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่เอาอาจารย์ เอาอาจารย์หาทางนู้นหาทางนู้นเอา เฮ้ยนี่เป็นไง เฮ้ยอย่างเอาอาจารย์เออ เฮ้ยโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอาเฮ้ยผมว่านะปิดไฟอ่ะถ้าปิดไฟอ่ะน่าจะสวยถ้าปิดไฟลองปิดไฟนะลองปิดไฟนะลองปิดไฟนะเอ้ยลองปิดไฟดู Do you send me the dark side?
Hmm. The Force is with you, young Padawan.
Tell me more.
More. Hmm. Ready you are for an advanced lightsaber technique.
Yeah, I'm ready.
Watch me you can, and follow.
Okay. อ้าวแค่นี้เหรออาจารย์ไม่หมุนตัวโชว์เท่าไหร่เหรออาจารย์ Do you sense the dark side?
The dark side.
อ่า มาแล้ว Tell me more.
More.
Yeah. จัดไปอาจารย์จัดไปอาจารย์สู้มันอ่าอาจารย์เฮ้ยอาจารย์เสียงอาจารย์ชาร์จพลังว่ะอาจารย์ ชาร์จพลัง
Ready you are for an advanced lightsaber technique.
อ่าขอพลังจงสถิตอยู่แก่เจ้า
Watch me you can, and follow.
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอาจารย์คุยกับเราไม่ได้เฮ้ยอาจารย์เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาอาจารย์เฮ้ย เอาเรื่องอาจารย์โยดา สุดตีนสุดตีน เราพูดคำนี้กับอาจารย์ได้ไหม ตอนนี้นะเราลองอาจารย์โยดาแล้วเราลองเล่นกับอาจารย์แล้วก็คืออาจารย์เนี่ยพูดได้สื่อสารได้นะประมาณนึงเลยแต่ว่า accent อาจจะต้องชัดนิดนึงนะครับแล้วก็มีมีอย่างหนึ่งที่
Abandon your training. You must not.
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคมีอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับก็คืออาวุธของอาจารย์ถ้ามีอาวุธใส่เข้าไปในมือเนี่ยเมื่อกี้จากที่เราลองอะไรบางอย่างไปคือผมว่านะผม accent เดิมนะอย่างเช่น I want to be a Jedi เนี่ยคือถ้าพูดตอนที่อาจารย์มือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่พอพูดตอนที่อาจารย์มี lightsaber อยู่ในมือเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งนะและตอนพูดที่ที่มีไม้เท้าอยู่อ่ะอาจารย์ก็ไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยของเล่นของเขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ในแต่ละอย่าง
Much to learn you still have.
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือก็สนุกนะสนุกเลยแล้วก็อาจารย์นี่เหมือนจริงมากแล้วก็อาจารย์แบบโอ้โหเวลาเขาเรียกต่อสู้นะสอนอะไรเงี้ยก็จะวูงว่างวูงว่างวูงว่างแล้วก็หมุนตัวไปเดินด้วยนะฮะมีเดินไปซ้ายไปขวาด้วยนะสนุกมากแต่ว่านี้คือเท่าที่ผมเห็นตัวอย่าง wording ในการพูดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างประมาณหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้บอกว่าอาจารย์เนี่ยจะสื่อสารได้ประมาณร้อยกว่าข้อความที่สามารถพูดคุยกันได้นะมีอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ลองเว้ยอันนี้ฟิลได้ลองยังก็คือ force อะที่ที่เขาดันแล้วอาจารย์จะถอยหลังอะต้องมี lightsaber อยู่ในมือป่ะหรือต้องอ๋อต้องเอา lightsaber ออกแล้วก็ให้อาจารย์มือเปล่าใช่ป่ะอ่ะลองดูงั้นเอาอาจารย์มือเปล่านะโอเคอาจารย์ขอถอดดาบนะครับโอเค
Lose not my lightsaber.
เฮ้ยอาจารย์เหมือนเหมือนเขารู้เหรอว่าดาบเขาหายไปเงี้ยเหรอ อ๋อโอเค วางไว้นี่นะ ฟังก์ชันเนี่ย เราต้องคำสั่งอะไรนะ force ใช่ไหม เจอแล้ว ผมมานั่งฝั่งนี้ดีกว่า นี่อาจารย์อยู่งี้นะ อาจารย์อยู่งี้ Teach me to use the force คือเขางงหรือเขาเข้าใจกูวะ ไอทีมมึงลองดิ
Teach me to use the force.
งงเหมือนกันนี่ Teach me to use the force คอร์สเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยต้องเข้าแล้วนะตอนนี้เอาจริงๆนะใครมีคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยแท็กเลยนะพิมพ์คอมเมนต์เลยนะคอร์สเรียนภาษาอังกฤษต้องเข้าเลยนะตอนนี้คุยอาจารย์โยดาไม่รู้เรื่อง I want to be a Jedi ยังไม่รู้เรื่องเลยอะแต่อย่างนี้นะแต่ว่าถ้าอาจารย์มีดาบ lightsaber อยู่ในมืออาจารย์จะมาเหมือนอารมณ์ประมาณพอมีพวกแล้วอะมีพวกแล้วก็เก่งไงแต่อันนี้พอมีอาวุธอะมีอาวุธเก่งเลยเราอะเออเนี่ยนะอาจารย์ลองดูลองดูไปนี่เสียบเข้าไป
The way of the lightsaber.
มาแล้วเนี่ย อาจารย์เฮ้ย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 ยังไงยังไงตีมืออาจารย์นะโหอะไรอ่ะ I want to be a Jedi
A Jedi. A Jedi, yes. Great potential in you, I sense.
โอเค Tell me more
More, yes.
ต้องอย่างนี้เหรอวะสำเนียง
A lightsaber form
<laughs> โอ เค
each Jedi may choose.
ได้ครับอาจารย์
Speed, strength, intensity.
เฮ้ยนี่เป็นไงอ๋อเฮ้ยนี่นี่เป็นไงอาจารย์เอาเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยลองคุย word อื่นที่ไม่มีอยู่ในคู่มืออาจารย์ไหมลองไหมเออฮู้จักบั้งไฟพญานาคบ่ <laughs> ฮู้จักเพชรเพลินดีบ่นิ่งนิ่งนิ่งอายุเท่าไหร่แล้วเราอะ Where you from เจ้ามาจากไสมาจากไสนี่นิ่งนิ่งนิ่งเออ I want to be a Jedi อาจารย์แบตจะหมดหรือเปล่าเนี่ยง่วงหรือเปล่าเราเนี่ยฮะเออนะฮะอ่ะนี่เฮ้ยอันนี้นี่เฮ้ยอันนี้ก็ได้ด้วยนะนี่ก็เท่นะคือเนี่ยเอาผ้าคลุมขึ้นมาข้างบนหัวนี่นะนี่ก็เท่ดีนะเออนี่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 และนี่ก็คืออาจารย์โยดาที่มารีวิวให้ทุกคนนั้นได้ดูกันนะครับว่าเล่นยังไงแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนะครับใครตามเจอนะครับรีบไปบิดด่วนๆเลยนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มหายากมากๆแล้วนะครับสำหรับอาจารย์โยดาท่านนี้อาจารย์โยดาคนนี้นะครับอ่ะติดตามให้ดีว่าเพลินดีรีวิวของเราจะพาใครหรือพาของเล่นชิ้นไหนเนี่ยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเรากันด้วยเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้บ๊ายบาย
The dark side.
Tell me more เฮ้ยอาจารย์ฆ่ามันเฮ้ยมือมาแล้วพลังพลัง
The dark side is our foe.
yeah ว้าวว้าวว้าวสู้มันอาจารย์ฆ่ามันฆ่ามัน